อ่ะมาพูดถึงคดีจำนำข้าวกันหน่อย นี่พูดจากใจจริงเลยนะผมพูดตรงๆนะผมเป็นคนไม่ยอมรับอยู่แล้ว ในเมื่อคุณยึดอำนาจมาเสร็จปุ๊บแล้วคุณก็ยัดคดี ผมคิดแบบนี้ของผมใครคิดยังไงเรื่องของคุณผมไม่ได้สนใจ ผมพูดเอาตามความเป็นจริง คุณยึดและคุณยัด มันไม่ถูกต้อง ผมบอกตรงๆ เฮ้ยคุณก็จับไปแล้วนี่ไอคนที่จำโกงอ่ะโกงมันก็โดนจับไปแล้วไม่ใช่เหรอติดคุกติดตารางมาแล้วไม่ใช่เหรอยึดทรัพย์ไปแล้วไม่ใช่เหรอ มันก็น่าจะจบแล้ว นี่เขาเป็นนายก เขาไม่ได้สั่งการโดยตรงเขาก็เป็นแค่ รัฐมนตรีคนหนึ่งแต่ว่าโครงการนี้จะออกมาได้สสทั้งหมดทุกคนก็ต้องลงความคิดเห็นถูกต้องไหม แต่ไม่จับให้หมดอ่ะ ยึดทรัพย์ให้หมดทุกคนนี่สสทั้งหมดทุกคนเลยถ้าเกิดยึดทั้งประเทศเลยทุกคนเลยยึดหมดเลยตอนที่ใครอยู่ในอำนาจตอนนั้นยึดทั้งหมดทุกคนอ่ะผมโอเคผมเห็นได้ด้วยผมเห็นด้วย แต่ไปยึดทรัพย์ อดีตนายกคนเดียวผมไม่เห็นด้วยผมมองตรง ผมไม่ถูกผมมองไม่ถูก แล้วแต่จริงๆอ่ะมันไม่สมควรยึดผมมองตรงไม่สมควรผิดด้วยทำไป ทำเพื่อประชาชนอ่ะทำไมต้องผิดผมถามจริงฮะ เขาโกงด้วยป่ะล่ะยิ่งนักเขาก็ไม่ได้โกงเขาไม่ได้ไปโกงเขาไม่มีเจตนาที่จะได้ไปโกงอยู่แล้ว ผมมองตรงผมไม่เห็นด้วย ยึดและยัดเนี่ยผมมองตรงผมไม่เห็นด้วยเลยผมพูดตรงเลยนะ เหมือนปิยบุตรออกมาบอกอ่ะไม่ตรงกันอย่างนี้ผมถามจริงต่อไปนายกอ่ะจะออกโครงการอะไรได้ถามจริงฮะ ทำอะไรได้ มันไม่ถูกครับผม ในรัฐบาลนั้นวันไปก็โอเคเสียหายอะไรก็ว่ากันมาเคลียร์กันอีกทีนึงเขาว่ากันไปไอ้คนที่มันโกงมันก็รับผิดชอบมันติดคุกติดตารางไป ใช้หนี้ใช้สินไปติดคุกติดตารางมีเงินมีทองอะไรยึดทรัพย์ยัดทุกอย่างมันก็หมดไปแล้วก็จบไปแล้วรัฐมนตรีคนไหนโกงก็ต้องเอาคนนั้นติดครับผม นี่ผมถามจริงแล้วใครก็อยากมาเป็นนายกให้ประเทศไทยถามจริง ผมถามจริงใครอยากเป็นใครอยากเป็นวะถามจริง ใครอยากเป็นนายกวะ ในเมื่อสภาก็ร่างมาเห็นทุกอย่างแล้ว ก็เอาสิตอนนั้นเอาให้หมดเลยทั้งสวสสทั้งหมดทั้งในสภาทั้งหมดอ่ะใครที่ ลงความเห็นชอบมาเรื่องจำนำข้าวเนี่ยเอาให้หมดทุกคนเลย ยึดทรัพย์มาให้หมด มาเฉลี่ยกันออกให้หมดอย่างเงี้ยผมเห็นด้วยแต่นี่มาเอานายกคนเดียวผมเห็นไม่เห็นด้วยผมบอกตรง ผมพูดให้จากใจจริงนะผมบอกตรงนะ ทำเพื่อประชาชนแท้ๆโครงการหมื่นล้านแสนล้านก็โอเคก็ไม่น่าจะมีความผิดอะไร เราผมถามจริงปล่อยให้ข้าวจนเน่าจนเสีย แล้วก็ไม่ขาย แล้วก็มาเอาความผิด อดีตนายกผมบอกตรงมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ประเทศไทยจะเป็นแบบนี้เหรอผมถามจริง จะเป็นแบบนี้เหรอ นายกก็มีสิทธิ์ออกสิครับผมเขาเลือกมาจากประชาชนเขาทำเพื่อประชาชน เขาไม่ได้มาโกง เขาไม่ได้มาโกงเพื่อใครไม่โกงให้ใคร อ้าว ถ้าเขาโกงมาเสร็จแล้วก็โอเคไหมไอ้คือเป็นรัฐมนตรีทั้งหลายมันก็ติดคุกกันหมดแล้วอะ แล้วมันก็ ชดใช้แล้วมันก็ต้องติดคุกแล้วมันก็ต้องโดนยึดทรัพย์กันหมดแล้วอะ เขาสั่งโกงไหมล่ะ ถ้ามีหลักฐานดิว่านายกยิ่งลักษณ์ไปสั่งโกงเนี่ยผมไม่เถียงทีนี้เขาไม่ได้สั่ง มันไม่แฟร์มันไม่แฟร์มันไม่แฟร์กับนายก ผมมองตรงนะ มันไม่แฟร์กับอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเลยมองตรงครับผม เมืองไทยจะมีกฎหมายแบบนี้เหรอผมถามจริงต่อไปคนออกโครงการมา แล้วถามจริงต่อไปนายกคนไหนจะทำเพื่อประชาชนวะ มันจะมีไหมจะทำเพื่อประชาชนอีกไหมมันจะกล้าไหมถามจริง ฮะ คุณมาทำแบบนี้ผมก็ไม่เห็นด้วยแล้วผมก็ไม่ชอบใจบอกตรงนะ ประเทศไทยจะเดินไปได้เราต้องเข้าใจกัน นายกท่านได้เลือกมาจากประชาชนทั้งหมดเสียงส่วนมากเขาก็มีสิทธิ์ออกได้อะไรได้ นี่แบบคุณจะอะไรมาโอ้โหเล่นนายกขนาดนี้มันก็ไม่ใช่อ่ะมันเกินไปครับผม แล้วผมไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว ถ้าเกิดมึงมาด้วยถูกต้องตามประเพณีดิมึงเลือกตั้งมาสิกูไม่เถียงหรอกอันนี้มึงเอาปืนมาจ่อหัวกระบาลคนอื่นเขาแล้วมึงก็ยึดอำนาจไปแล้วมึงก็ยัดคดีให้เขา แล้วพวกอย่างไอ้พวกไอ้ องค์กรอะไรของมึงทั้งหมดเนี่ยของมึงทั้งหมดเลยอ่ะ มันทำแบบนี้มาถูกไหม ไม่ถูกอ่ะ องค์กรพวกบ้าๆบอๆพวกนี้บอกตรงยุบแม่งทิ้งให้หมดอ่ะนี่พูดตรงเลยนะ ยุบแม่งให้หมดอ่ะ ศาลเสริญอะไรกูยุบแม่งทิ้งหมดอ่ะ เจอศาลที่ไหนตีให้หมดตีให้พังให้หมดศาลเสริญอะไรเนี่ย <laughs> บอกตรงมันไม่มีความยุติธรรมยุติธรรมไม่ถูกทำอย่างนี้ไม่ถูก บอกให้เลย นายกไทยอ่ะคุณสามารถออกโครงการอะไรก็ได้ถ้าเพื่อประชาชนขึ้นมาโอเค ผิดก็ว่าตามผิดก็รัฐมนตรีคนนั้นดิที่ใครคุมตรงนั้นอยู่ดูแลตรงนั้นอยู่ก็เอาตรงนั้นดิ มันโกงไปเท่าไหร่ก็ยึดทรัพย์มาให้หมด จับมาติดคุกเข้าไป โอเค นี่เขาก็ติดคุกไปแล้วยึดทรัพย์ไปแล้วแล้วนี่จะอะไรถามจริง คนเป็นนายก เขามีหน้าที่หลายหน้าที่ไม่ใช่หน้าที่เดียว เขาดูหลายหน้าที่ คุณจะมาเอาแบบนายกผิดต้องรับผิดชอบอะไรมากมายขนาดนี้มันไม่ใช่หรอกบอกตรงแล้วต่อไปอ่ะนายกคนไหนจะกล้าทำเพื่อประชาชน พูดให้ฟังอ่ะนายกคนไหนจะกล้าทำเพื่อประชาชนต่อไปอ่ะ ต่อไปเข้ามาก็โกยโกยโกยแดกกันแล้วก็หนีกันดิถูกไหม จำไว้นะ กูรักตระกูลชินวัตรตลอด แล้วกูบอกตรงกูเห็นว่าตระกูลชินวัตรเนี่ย เป็นรัฐมนตรีหรือว่านายกรัฐมนตรีที่ดีที่สุดในประเทศไทย และเป็นคนที่คุณทำประโยชน์ให้ประเทศไทยมากที่สุด ไม่มีใครคนไหนที่ทำได้ขนาดนี้จำไว้นะ